ยินดีต้อนรับสู่ ik AutoReviews ช่องรีวิวรถยนต์ที่ครบเครื่องที่สุดสำหรับคนรักรถ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Ford Mustang ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างละเอียดรถยนต์ระดับตำนานจากอเมริกาที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเพิ่งเริ่มสนใจ Mustang รีวิวนี้จะพาคุณไปรู้ทุกแง่มุมของรุ่นล่าสุดนี้ รูปลักษณ์ภายนอกของ Mustang สองพันยี่สิบห้า ยังรักษาเอกลักษณ์ความเป็นรถมัสเซิลได้อย่างเต็มเปี่ยม แต่มีการปรับดีไซน์ให้เฉียบคมยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังคมชัดสัดส่วนรถกว้างขึ้นฐานล้อเตี้ยลงช่วยเพิ่มความสปอร์ตและพลศาสตร์ทางอากาศ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดุดันยิ่งกว่าเดิม ไฟหน้าเลดแบบใหม่เสริมความล้ำสมัยแต่ยังคงความแข็งแกร่งในแบบ Mustang ที่เราคุ้นเคยด้านข้างตัวรถมากับล้อขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้ว และไฟท้ายด้านหลังดีไซน์ใหม่ที่เรียบหรูและดึงดูดสายตา ใต้ฝากระโปรง Mustang สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์หลากหลายสไตล์การขับขี่ เริ่มจากกลุ่มพื้นฐานกับเครื่องยนต์ EcoBoost สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังแรงและประหยัดเชื้อเพลิง รุ่น จี ที มากับเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังทะลุ สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าเสียงคำรามของเครื่องยนต์บ่งบอกถึงความเป็นรถสปอร์ตตัวจริง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร้าใจแบบเต็มพิกัด รุ่น Dark Horse ที่ได้รับการปรับแต่งด้านสมรรถนะโดยเฉพาะจะตอบโจทย์มากที่สุด เกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา หก สปีด และอัตโนมัติ สิบ สปีดตามความชอบของผู้ขับ เมื่อพูดถึงการขับขี่ Mustang สองพันยี่สิบห้า มอบประสบการณ์ที่ทั้งเร้าใจและควบคุมได้ดียิ่งขึ้น พวงมาลัยแม่นยำการตอบสนองของช่วงล่างปรับปรุงใหม่ให้มั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบเบรกให้ความมั่นใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นที่มีสมรรถนะสูง ระบบช่วงล่าง MagneRide แบบปรับอัตโนมัติสามารถปรับตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือโค้ง Mustang ใหม่คันนี้ก็พร้อมรับมืออย่างมั่นคง ภายในห้องโดยสารมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดและทันสมัยขึ้นมาก แผงคอนโซลเน้นความล้ำสมัยด้วยหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วสำหรับมาตรวัดและหน้าจอสัมผัส สิบสามจุดสอง นิ้วสำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์ทั้งสองจอถูกรวมอยู่ในแผงกระจกโค้งเดียวกัน ทำให้ห้องโดยสารดูสปอร์ตและหรูขึ้น ระบบนี้ทำงานบนแพลตฟอร์ม Sync สี่ ใหม่ล่าสุดของ Ford ที่รองรับสมาร์ทโฟน การอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ตและการสั่งงานด้วยเสียงภายในยังมีไฟตกแต่ง ambient light วัสดุคุณภาพสูงและการตกแต่งตะเข็บด้ายที่เพิ่มความพรีเมียมให้ห้องโดยสาร เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อนั่งขับทางไกลหรือขับแบบสปอร์ต รุ่นสูงจะมีเบาะหนังคุณภาพสูงและในรุ่น Dark Horse มีเบาะสปอร์ตพิเศษที่เสริมความกระชับและดีไซน์เฉพาะตัว ที่นั่งด้านหลังยังคงค่อนข้างแคบตามแบบฉบับรถคูเป้ แต่พื้นที่สำหรับผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้าให้ความสบายเพียงพอ การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้นแต่ยังคงปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์แทรกเข้ามาเล็กน้อยเพื่อเพิ่มอารมณ์ในการขับ ในด้านความปลอดภัย Mustang รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยมากขึ้น เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดบอดและกล้องมองหลังส่วนฟีเจอร์เสริมจะมีทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน กล้องรอบคันและระบบอ่านป้ายจราจรเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้น เรื่องการประหยัดน้ำมันรุ่น EcoBoost ถือว่าทำได้ดีและเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ Mustang แต่ยังคงคำนึงถึงค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง รุ่น จี ที ที่ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ยังคงกินน้ำมันมากขึ้นตามสมรรถนะ แต่ก็แลกมากับพลังและเสียงที่น่าตื่นเต้นฟอร์ดได้พยายามปรับจูนระบบต่างๆ เพื่อให้ประสิทธิภาพเชื้อเพลิงดีขึ้นเล็กน้อยในทุกรุ่น Mustang สองพันยี่สิบห้า ยังเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อปรับแต่งรถได้อย่างอิสระ ทั้งสีภายนอกลายเส้นตกแต่งล้อและวัสดุภายในทำให้คุณสามารถสร้าง Mustang ที่เป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะชอบแบบเรียบหรูหรือโดดเด่น ก็มีตัวเลือกให้เลือกมากมาย ในแง่ของความคุ้มค่า Mustang ยังคงเป็นรถสปอร์ตที่น่าจับตามอง รุ่น EcoBoost ราคาไม่แพงแต่ให้ฟีเจอร์ครบถ้วน ส่วนรุ่น จี ที นั้นมอบพลังและความสนุกในการขับขี่เทียบเท่ารถยุโรปในราคาที่ย่อมเยาวกว่า รุ่น Dark Horse แม้จะราคาสูงกว่าแต่ก็ให้สมรรถนะที่ใกล้เคียงกับรถแข่ง พร้อมอุปกรณ์ที่ครบครันโดยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มภายหลัง Ford ยังได้รวมระบบดิจิทัลใหม่เข้าไว้ใน Mustang เช่นแอป Ford Pass ที่ช่วยให้ผู้ใช้สตาร์ทรถตรวจสอบสถานะและนัดหมายการบริการได้จากสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้รถคุณทันสมัยอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ โดยรวม Mustang ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งสมรรถนะที่เร้าใจดีไซน์ที่โดดเด่นและระบบอำนวยความสะดวกที่ครบถ้วน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักขับสายลุยหรือผู้ใช้ทั่วไปที่อยากมีรถสปอร์ตสักคัน Mustang รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างน่าประทับใจ และนี่คือรีวิวแบบเต็มของ Ford Mustang ปี สองพันยี่สิบห้า จากเราหวังว่าคุณจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และสนุกไปกับการรับชม หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง ik AutoReviews เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า